สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Star Force อีกเช่นเคย และในวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ ไปทำความรู้จักกับเหตุการณ์ที่สำคัญมากที่สุดครั้งหนึ่ง ในประวัติศาสตร์แห่งชาวแมนดาลอร์ นั่นก็คือเหตุการณ์ The Mandalorian Civil War หรือสงครามกลางเมืองแห่งแมนดาลอเรียน ที่เป็นความขัดแย้งทางด้านปรัชญาและอุดมการณ์ โดยจะสะท้อนให้เราได้เห็นถึงความเป็นไปของเผ่าพันธุ์แมนดาลอร์ในปัจจุบัน ซึ่งผมต้องบอกไว้ก่อนว่าเรื่องราวตรงนี้เป็นในส่วนเนื้อหาของ Legends ไม่ใช่แบบฉบับ canon ของดิสนีย์ที่ยังไม่ได้หยิบยกเรื่องราวตรงนี้มาเล่า แต่ผมเชื่อว่าก็คงแตกต่างกันเพียงเล็กน้อย ไม่ผิดจากเดิมมากนัก สงครามกลางเมืองแห่งแมนดาลอเรียน เกิดขึ้นประมาณ 60 ปีก่อนยุทธการยาวิน หรือ 28 ปีก่อนเหตุการณ์ใน Episode 1 The Phantom Menace โดยสงครามมีความยืดเยื้อกว่า 16 ปี เหตุการณ์เริ่มขึ้นเมื่อแจสเตอร์เมเรียล นักรบและนักขับเคลื่อนทางการเมืองแห่งแมนดาลอร์ได้ตั้งพรรคของตัวเองขึ้นชื่อว่า True Mandalorian โดยมีอุดมการณ์คือการนำพาแมนดาลอร์ไปสู่การเป็นเผ่าพันธุ์อันทรงเกียรติ เนื่องจากก่อนหน้านี้แมนดาลอร์เคยทำสงครามล่าอาณานิคมไปยังดาวอื่นๆที่แจสเตอร์มองว่ามันคือความป่าเถื่อนและเป็นความอัปยศแห่งแมนดาลอร์ เขาจึงอยากที่จะทำให้ชาวแมนดาลอร์ผันตัวเองไปเป็นนักรบที่ทรงคุณค่าไม่ลุกลานผู้อื่นและต่อสู้เมื่อมีเหตุจำเป็นเท่านั้น ซึ่งในเวลาเดียวกัน ทอวิสลา นักรบและนักขับเคลื่อนทางการเมืองขั้วตรงข้าม จึงประกาศจุดยืนของตัวเองเพื่อตั้งพรรคของเขาเช่นเดียวกันที่มีชื่อว่า Death Watch มีอุดมการณ์คือยึดมั่นในสิ่งที่บรรพบุรุษทำเอาไว้ และขอนำพาแมนดาลอร์ไปสู่ความยิ่งใหญ่ด้วยการขยายอาณานิคมต่อไปเรื่อยๆ โดยกลุ่มราชวงศ์ของแมนดาลอร์ได้ออกตัวเป็นกลางกับความตึงเครียดที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ และไม่ฝักฝ่ายใด แล้วการปะทะกันครั้งแรกของทั้งสองฝ่ายก็ปะทุขึ้นที่ดาวคอนคอร์ดดอน ดาวอาณานิคมแห่งหนึ่งของแมนดาลอร์ซึ่งเป็นทางฝั่งเดดวอชที่กุมความได้เปรียบในสมรภูมิรบครั้งแรกนี้เอาไว้ได้ จนทำให้ฝั่งทูแมนดาลอเรียนต้องล่าถอย โดยพวกเขาได้ล่าถอยเข้าไปในพื้นที่ฟาร์มแห่งหนึ่ง ที่ถูกครอบครองโดยครอบครัวเฟต ซึ่งพวกเขาก็ยินดีที่จะให้เหล่านักรบทูแมนดาลอเรียนใช้เส้นทางนี้เพื่อล่าถอยไป ทางฝั่งเดดวอชที่ไล่ตามมาแล้วเห็นว่าครอบครัวเฟตได้ช่วยเหลือศัตรูของพวกเขานั้น จึงทำการฆ่าล้างครอบครัวนี้ทันทีอย่างโหดเหี้ยม โดยแจสเตอร์ที่เห็นเช่นนั้นจึงรีบย้อนกลับมาเพื่อหวังจะช่วยผู้มีพระคุณของพวกเขาแต่ก็ไม่ทันเสียแล้วเพราะพวกเดดวอชได้สังหารคนในครอบครัวไปจนหมดสิ้น เหลือเพียงเด็กชายนามว่าแจงโก้ ที่แจสเตอร์สามารถช่วยเอาไว้ได้ และสาบานว่าจะดูแลเด็กคนนี้เหมือนลูกเพื่อตอบแทนครอบครัวของเขาที่สละชีวิตให้นักรบทูแมนดาลอเรียนรอดชีวิตในวันนี้ หลังจากความพ่ายแพ้ในสมรภูมิครั้งแรกฝั่งทูแมนดาลอเรียนที่กำลังเสียเปรียบจึงวางแผนซุ่มโจมตีพวกเดดวอชซึ่งครั้งนี้แผนของแจสเตอร์ได้ผลและสามารถทำลายขบวนเสบียงของศัตรูไปได้อย่างราบคาบ รวมถึงเจ้าหนูแจงโก้ยังได้แก้แค้นให้กับครอบครัวของเขาโดยการสังหารฆาตกรที่พรากชีวิตพ่อกับแม่ของเขาไปอีกด้วย ที่ในศึกครั้งนี้เป็นทางฝ่ายเดธวอชที่ต้องล่าถอยไปบ้าง เวลาผ่านไปกว่า 8 ปี เจ้าหนูแจงโก้เติบใหญ่เป็นนักรบเต็มตัวในวิถีแห่งทูแมนดาลอเรียน ท่ามกลางสงครามอันแสนดุเดือดนี้โดยมีแจสเตอร์เมเรียลที่เป็นทั้งผู้นำกลุ่มและเป็นพ่อให้กับเขา จนในที่สุดก็เกิดเหตุการณ์ที่เป็นจุดพลิกผันของสงครามเมื่อฝั่งเดดวอชได้เดินทางไปตั้งฐานทัพที่ดาวคอร์ดาซิก และทอวิสลาได้แอบร่วมมืออย่างลับๆกับรัฐบาลของดาวคอร์ดาซิก โดยเสนอผลประโยชน์ในอนาคต ที่หากฝ่ายของพวกเขาชนะสงคราม ดาวคอร์ดาซิกก็จะได้รับการคุ้มครองเป็นพิเศษนั่นเอง และเมื่อฝั่งทูแมนดาลอเรียนเดินทางมาถึงที่นี่โดยไม่รู้เลยว่าศัตรูของพวกเขานั้นได้ผนวกกำลังเข้ากับชาวพื้นเมืองของที่นี่แล้ว พวกเขาจึงเสียเปรียบในสมรภูมิครั้งนี้อย่างทันที กับดักของทอวิสลาได้ผลเข้าอย่างจัง ซึ่งเป็นฝั่งทูแมนดาลอเรียนต้องล่าถอยไปอีกครั้ง ที่ในครั้งนี้มันไม่ง่ายเหมือนกับครั้งก่อนๆ เพราะในกลุ่มของพวกเขามีหนอนบ่อนไส้นามว่ามอนทรอสที่หวังจะทรยศผู้เป็นหัวหน้าอย่างแจสเตอร์และขึ้นเป็นใหญ่ควบคุมเหล่าทูแมนดาลอเรียนซะเอง โดยในขณะที่แจสเตอร์กำลังเพลี่ยงพล้ำนั้น มอนทรอสก็ได้ปล่อยให้ผู้เป็นหัวหน้าถูกกระหน่ำยิงจาก blaster ของข้าศึก โดยไม่ทำการช่วยเหลือใดๆ จนทำให้นักรบผู้กล้าหาญแห่งทูแมนดาลอเรียนผู้นี้ต้องสิ้นใจไปในที่สุด แต่อย่างไรก็ดีแจงโก้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น และเขาก็สามารถนำร่างของผู้เป็นพ่อกลับออกมาจากสมรภูมิครั้งนี้ได้อีกด้วย เมื่อเหล่าทูแมนดาลอเรียนล่าถอยกลับไปถึงที่มั่นของตัวเองได้สำเร็จ มอนทรอสก็รีบประกาศตัวเองขึ้นเป็นหัวหน้าทันที หลังจากการตายของแจสเตอร์ที่ทันใดนั้น แจงโก้ที่เพิ่งกลับมาถึงพร้อมกับร่างไร้วิญญาณของผู้เป็นพ่ออย่างแจสเตอร์นั้น ก็ได้รีบบอกให้ทุกคนทราบถึงความชั่วช้าของมอนทรอสที่ทรยศและปล่อยให้แจสเตอร์ตายไปต่อหน้าต่อตาโดยไม่ทำอะไรเลยแม้แต่น้อย ซึ่งนักรบทูแมนดาลอเรียนทุกคนก็เชื่อในตัวแจงโก้มากกว่า เพราะเขาคือลูกชายและเปรียบเหมือนทายาทแท้ๆที่แจสเตอร์มี นั่นจึงทำให้มอนทรอสกลายเป็นผู้ถูกขับไล่ออกไป แทนที่จะได้รับการสรรเสริญตามที่เขาตั้งใจเอาไว้ และเป็นแจงโก้ที่รับหน้าที่ในการเป็นผู้นำเหล่านักรบทูแมนดาลอเรียนในศึกสงครามครั้งนี้ต่อจากพ่อของเขาอย่างทรงเกียรติ จากนั้นเมื่อเวลาผ่านไปอีก 8 ปี สงครามก็ได้มาถึงใกล้จุดสิ้นสุด เมื่อพวกเดดวอชได้วางแผนสกปรกอีกครั้ง ที่หวังจะเผด็จศึกศัตรูของพวกเขาให้ได้ในครั้งนี้ โดยทอวิสลาได้นำกลุ่มเดดวอชเดินทางไปตั้งฐานทัพณดาวกาลิดราน และได้ไปตกลงอย่างลับๆอีกครั้งกับรัฐบาลของที่นั่น ซึ่งฝ่ายทูแมนดาลอเรียนก็เดินทางตามมาที่นี่อย่างที่พวกเขาคาดเอาไว้ตามแผน แต่แน่นอนว่าคราวนี้พวกเขาจะไม่เสียเหลี่ยมให้กับแผนการแบบนี้อีกเป็นครั้งที่สอง จึงไม่ผีผามที่จะรีบจู่โจมเหมือนคราวก่อน แต่พวกเขาก็กลับหารู้ไม่ว่า แผนการในครั้งนี้ของพวก Death Watch ก็ไม่ได้มีเพียงแค่ที่พวกเขาคาดเอาไว้เช่นเดียวกัน เมื่อทอวิสลาเล่นในสิ่งที่สกปรกกว่าเดิม เพราะไม่ได้เพียงร่วมมือกับชาวพื้นเมืองของสมรภูมิรบแห่งนั้น แต่ยังนำคนจากภายนอกเข้ามาร่วมศึกในครั้งนี้อีกด้วย และคนนอกที่ว่าก็คือเหล่าอัศวินเจไดที่ทอวิสลาได้วางแผนให้รัฐบาล การิดราน ส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือไปยังกาแล็กติกรีพับลิก ว่าดาวของพวกเขานั้นถูกโจมตีจากกลุ่มนักรบเถื่อนแมนดาลอเรียน แล้วให้ส่งอัศวินเจไดมาช่วยเหลือนั่นเอง โดยสภาเจไดได้ส่งอัศวินเจไดมาทั้งหมด 11 คน ที่นำโดยอาจารย์เจไดดูกู หรือเขาดูกู ที่ในสมัยนั้นยังคงอยู่ในนิกายเจได มายังดาวกาลิดรานแห่งนี้ ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อเหล่านักรบทูแมนดาลอเรียนเห็นอัศวินเจไดเดินทางมาที่นี่ พวกเขาก็เข้าใจผิด คิดว่าศัตรูเก่าในอดีตจะมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องราวในเผ่าพันธุ์ของพวกเขาอีกครั้ง และนั่นก็เป็นสิ่งที่พวกเขายอมรับไม่ได้ แจงโก้จึงนำเหล่านักรบทูแมนดาลอเรียนเข้าต่อกรกับอัศวินเจไดทั้ง 11 คนทันที ที่ทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่ทอวิสล่าวางเอาไว้อย่างหมดจด ที่พวกเขาไม่ต้องทำอะไร นั่งดูอยู่เฉยๆให้เหล่าเจไดจัดการกับศัตรูของพวกเขาให้แทน ที่ถึงแม้ว่าเหล่านักรบทูแมนดาลอเรียนจะเก่งกาจเพียงใด แต่ก็ไม่อาจต้านทานความแข็งแกร่งของอัศวินเจไดได้ โดยแจงโก้ถูกจับกุมตัวในฐานะอาชญากร และถูกให้รับโทษในการเป็นคนงานทำเหมืองบนดาวกาลิดราน เพื่อทดแทนในสิ่งที่กลุ่มของเขาทำให้รัฐบาลต้องเสียหาย แต่แน่นอนว่าคนอย่างแจงโก้ติดอยู่ที่นี่ได้ไม่นาน เขาก็สามารถชิงชุดเกราะที่ถูกยึดไปและหาทางหนีออกไปจนได้ ที่ถึงแม้กลุ่มนักรบทูแมนดาลอเรียนของเขาจะเลือนหายไปแล้ว แต่ตัวเขาเองนี่แหละที่คือนักรบคนสุดท้ายที่ทำให้พวกเขายังไม่แพ้ โดยทางทอวิสลาที่คิดว่าฝ่ายเดธวอชของตนชนะในสงครามครั้งนี้แล้วนั้น ได้เดินทางไปฉลองที่ดาวคอเรเลีย ที่ในที่สุดแจงโก้ก็แกะรอยตามไปจนพบ และเข้าต่อกรกับทอวิสลาเพื่อเป็นการตัดสินชี้ชะตา สงครามครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย ซึ่งก็เป็นแจงโก้ที่สามารถเอาชนะไปได้ ปิดฉากผู้นำกลุ่มเดธวอชอันโฉดชั่วผู้นี้ได้สำเร็จ และนั่นส่งผลให้เหล่านักรบเดธวอชคนที่เหลือเกิดความหวาดกลัว พากันหนีไปอย่างกระเซาะกระเซิง ที่ทำให้ผลสุดท้ายของสงครามในครั้งนี้ เหมือนไม่มีฝ่ายใดชนะหรือแพ้ เพราะตัวแจงโก้เองก็เหลือตัวเพียงคนเดียว และเขาเดินทางมาที่นี่เพียงเพื่อแก้แค้นให้กับสหายนักรบทูแมนดาลอเรียน รวมถึงพ่อของเขาเพียงเท่านั้น ผลของสงครามที่เป็นเช่นนี้ จึงทำให้กลุ่มราชวงศ์ของแมนดาลอร์ตั้งตัวเองขึ้นปกครองแมนดาลอร์แทน โดยตั้งชื่อยุคใหม่นี้ว่า The New Mandalorian โดยมีผู้นำคือราชวงศ์ไครสต์อย่างเช่น Duchess Satine Kryze ที่เรารู้จักกันในแอนิเมชันซีรีส์ Clone Wars นั่นเอง ซึ่งอุดมการณ์ต่างๆ ก็ยึดมาจากจุดยืนของกลุ่มราชวงศ์ในตอนแรก ที่เลือกจะเป็นกลางไม่ฝักฝ่ายใด จึงขอพาแมนดาลอร์ไปสู่ความสงบ ที่ไม่ว่าในอนาคตจะเกิดสงครามใดๆในกาแล็กซี่อีก พวกเขาก็จะไม่ขอยุ่งเกี่ยวด้วย เพราะมองว่าแมนดาลอร์บอบช้ำมาจากสงครามที่สู้รบกันเองมามากพอแล้ว อย่างที่เราเห็นแมนดาลอร์ตั้งตัวเป็นกลางเสมอ ทั้งในสงครามโคลน หรือในยุคของจักรวรรดิกาแล็กติกเป็นต้น โดยหลังจากสงครามจบลง แล้วราชวงศ์ไครส์ขึ้นครองแมนดาลอร์นั้น แจงโก้ก็ไม่ได้กลับไปยุ่งเกี่ยวกับดาวแมนดาลอร์อีกเลย เพราะเขามองว่าทุกอย่างเกี่ยวกับแมนดาลอร์ของเขา มันได้ตายไปกับเหล่านักรบทูแมนดาลอร์ไปหมดแล้ว แจงโก้จึงผันตัวไปเป็นนักล่าค่าหัว อย่างที่เราคุ้นเคยเห็นกัน จนไปพบจุดจบณดาวเจียโนซิส จากการถูกสังหารโดยอาจารย์เจไดเมสวินดูนั่นเอง ซึ่งในจุดนี้เองที่ทำให้ทายาทตระกูลวิสลาที่ยังหลงเหลือ และทราบข่าวถึงการจากไปของแจงโก้ จึงคิดตั้งกลุ่มเดธวอชขึ้นมาอีกครั้ง เพื่อหวังจะกลับไปยึดครองแมนดาลอร์ให้ได้ และมีผู้นำคือพรีวิสลาหนึ่งในผู้ที่เคยถือครอง Darksaber นั่นเอง ก็จบลงไปนะครับสำหรับเรื่องราวของ The Mandalorian Civil War หรือสงครามกลางเมืองแห่ง Mandalorian เป็นยังไงกันบ้างครับ เราได้ทราบถึงปรัชญาและอุดมการณ์ที่แตกต่างกันของชาวแมนดาลอร์ในอดีตที่สะท้อนให้เราเห็นว่าทำไมในปัจจุบันถึงมีชาวแมนดาลอร์ในลักษณะแนวคิดที่แตกต่างกันออกไป หลากหลายรูปแบบนั่นเอง ซึ่งผมก็ต้องขอย้ำอีกครั้งว่า ทั้งหมดที่ว่ามานี้เป็นเนื้อหาในส่วน Legend ที่เราก็ยังไม่ทราบว่าแบบฉบับ canon ที่ดิสนีย์จะนำมาเล่าใหม่นั้น จะมีความแตกต่างกันมากน้อยไปจากเดิมแค่ไหน ที่ผมเชื่อเหลือเกินว่าจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับชาวแมนดาลอเรียน ถูกเล่าอีกมากมายในซีรีส์ The Mandalorian ที่กำลังเข้มข้นอย่างมาก ในซีซั่นต่อๆไปอย่างแน่นอน โดยสุดท้ายนี้ผมขอเกริ่นไว้คร่าวๆว่า พระเอกของเราอย่างแมนโดหรือดินจารินนั้น เขาถูกช่วยชีวิตเอาไว้เมื่อวัยเด็ก โดยกลุ่มนักรบแมนดาลอเรียนทางฝั่งเดธวอชที่สุดท้ายแล้ว เรื่องราวเกี่ยวกับเจ้าตัวจะเป็นยังไงต่อไป ก็ต้องรอติดตามกันในซีรีส์ชุดนี้แบบยาวๆ วันนี้ผมและช่อง Star Force ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้น ก็ไปรอติดตามกันได้ที่เพจ Facebook ของ Star Force ที่แอดมินจะอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับช่อง และข้อมูลเกี่ยวกับจักรวาล Star Wars ทั้งหมดเอาไว้ และเหมือนเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ รวมถึงกด Subscribe และปุ่มกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่จากทางช่องของเรา วันนี้ผมและช่อง Star Force ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอพลังสถิตอยู่กับท่าน May the Force be with you สวัสดีครับ